สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปดูผักที่เราปลูกไว้นะครับ โดยมีหลายๆคนถามมาว่าการปลูกผักเนี่ยจะต้องทำเป็นโรงเรือนไหม จะต้องมีหลังคาหรือเปล่า จำเป็นไหมนะครับ หลายๆอย่างเลย ในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกกลางแจ้งนะครับ ปลูกวิ่งไว้อย่างนี้เลย ไม่มีสแลนนะครับ ไม่มีหลังคา แล้วก็ไม่มีพลาสติกใดๆนะครับ ทนฝนทนแดด นะครับ ทนร้อนทนหนาวทุกอย่าง อันนี้ปลูกไว้ผักของเราก็สวยงามตามปกตินะครับ อันนี้เป็นฟิลเล่ก็จะสวย ผักที่เราปลูกกลางแจ้งนี้นะครับ เขาจะได้รับแดดประมาณตอนเช้าๆนะครับ บ่ายๆมาก็ไม่ได้รับแดดแล้วนะครับ ไม่มีแสงแดด ซึ่งแปลงนี้นะครับ เราก็จะมีต้นกล้าของเราด้วยนะครับ ที่เรา ปลูกกลางแจ้งนะครับ ทีนี้ในส่วนที่เราไม่มีหลังคาให้เขาเนี่ย เขาก็จะโดนแดดนะครับ ฝั่งแรกจะโดนแดดมากกว่าปกตินะครับ เราลองเปิดดูน้ำเขาก็ยังลดไม่เยอะนะครับ น้ำปุ๋ยก็ยังสวยงาม นะครับ นี่รากก็ขาวสะอาดดี แต่ในส่วนที่โดนแดดจัดๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีบ้างที่ตอนกลางวัน เขาก็จะมีอาการเฉาหรือว่าเหี่ยวนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวตอนเย็นๆเขาก็จะฟื้นนะครับ กลับมาสดชื่นเหมือนเดิม เห็นไหมครับเนี่ยอย่างใบข้างล่างของฟินเล่สองต้นนี้เนี่ย เขาก็จะมีอาการแบบเฉานะครับ เพราะว่าเขาโดนแดดนะครับ โดนแดดตั้งแต่เช้าจนถึง บ่ายๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การปลูกผักแบบไม่มีหลังคา ผักก็ยังสวยงามได้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็ปลูกที่บ้านได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ